สวัสดีครับ ผมแอม ohmza นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Roblox นะครับ และนี่ก็เป็นเกมแรกนะครับที่ผมได้เล่นเกมนี้นะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Fish Game นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับได้จำลองมาจากซีรีส์เกาหลีชื่อดังนะครับ ที่มีชื่อเรื่องว่า Squid Game นะครับ ในเนื้อเรื่องนะครับก็จะประมาณว่านำผู้เล่นทั้งหมด 456 คนนะครับ ที่มีปัญหาทางด้านการเงินนะครับ มาเล่นเกมเอาตัวรอดแข่งกันนะครับ ผู้ชนะก็จะได้รับเงินรางวัลไปเลยนะครับผม มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ กด play ได้เลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็อยู่ในห้องที่เขาจำลองมานะครับจากซีรีส์นะครับ วิธีการเล่นนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ มาที่วงกลมสีชมพูนี้นะครับ แล้วก็รอจนเวลาหมดนะครับ ครับ เมื่อเกมเริ่มแล้วนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับ ก็จะถูกส่งมาที่สนามการแข่งขันนะครับ เป้าหมายของเกมนี้นะครับ ก็คือให้ตัวละครเรานะครับ วิ่งไปถึงที่มีเด็กยืนอยู่นะครับ โดยการจับสัญญาณระหว่างไฟแดงกับไฟเขียวด้วยนะครับ แล้วก็ทำการชิปวิ่งได้เลยนะครับผม เริ่มครับ หยุดครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปต่อนะครับ หยุดครับ หากตัวละครของท่านเกิดการขยับในไฟแดงนะครับ ตัวละครของท่านก็จะถูกยิงนะครับ สีเขียวไปได้ต่อครับ หยุดครับ ไปต่อครับ หยุดครับ พอเวลาใกล้หมดนะครับ ตัวละครก็จะพูดเร็วขึ้นนะครับ อีกนิดเดียวครับ เรียบร้อยครับ อีกนิดเดียวเองครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อมีสัญลักษณ์โลโก้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ท่านสามารถวิ่งเข้าไปเล่นได้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับ ขอวอร์มมือนะครับ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ช่วงแรกต้องวิ่งให้มากที่สุดนะครับ ไปต่อครับ หยุดครับ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมากครับตอนนี้ เร็วมากครับ อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว โอ้ โอ้ผมไม่น่าใจร้อนเลยครับ เสียดายมากเลยครับ อีกนิดเดียวนะครับเนี่ย ครับ และนี่ก็คือ Fish Game นะครับ หากท่านสนใจนะครับ ท่านสามารถเข้ามาเล่นได้เลยครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ และคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรกของผมที่เล่นเกม Roblox นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ และขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ